เรา
เออถือไปถือเถอะ
นี่ไม่ได้ไลฟ์ค่าเองถือดิเดี๋ยวเขาจะเก็บขยะ
เก็บบ้างอะ
เป้ใส่ในลังนี้ได้ปะ
ได้
จะได้โยนโยนมันลงไปเลย
กินก็ไม่หมดนะ
อุ้ยอยากเอาอันนี้ไปกินเอาไปด้วย
อันนี้ทิ้งเลยนะ อันนี้ทิ้งเลยนะ
ทิ้งเลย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 
ร้านนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
เป้อันนี้ไปปะ
บ๊ายบายไปซ้อมแล้วบ๊ายบาย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์หนูอยู่ไหนวะ
คาร่าคาร่า
โทรศัพท์หายไปไหน
โมเน่อย่าลืมเอาหมอนไปด้วยหรือเอาไปทิ้งไว้นี่แหละ
ไม่เอาหมอนไปแต่ว่าโทรศัพท์หนูอยู่ไหนวะ
เอาอยู่ในมือ
เอา
ว่า
เป็นบ่อยมากเลยอะ
อย่ารู้อย่ารู้
แม่ฉันอะเคยคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่อะแบบ
แกทำอะไรอ่ะ หาโทรศัพท์อยู่
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีไม่ขอ
เอายังไม่ไปเหรอ
บ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะบ๊ายบายไปแล้ว